สวัสดีค่ะ ช่องป้าสังวาลย์ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮานำสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ใบมะละกอนะคะ เราจะมาทำน้ำต้มน้ำใบมะละกอฆ่าเชื้อมะเร็งกันค่ะ อันนี้มะละกอสองใบค่ะ ใครๆ เขาก็บอกว่ามันใช้ได้ผลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู อันนี้ช่องป้าสังวาลย์นะคะ ป้าสังวาลย์ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว หรือว่าเรียกว่าลูคีเมียนะคะทุกคน เขาบอกว่าใบมะละกอมันสามารถยับยั้งเชื้อมะเร็งได้ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูนะคะ ตามที่เขาบอกมาอีกทีหนึ่ง คนนั้นก็แชร์ต่อ คนนี้ก็แชร์ต่อ เขาบอกว่ามันดีมีประโยชน์ เราก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูอีกทีนี่ค่ะ ต้มน้ำใบมะละกอมันจะขมหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เตยลงไป หรือถ้าคนมันก็ยังมีกลิ่นหอม แต่ว่ามันก็ยังขมอยู่นะคะ แต่ถ้าทานยากคนก็ซื้อหญ้าหวานมาต้มใส่ค่ะ คุณผู้ชมคะ มันจะได้ทานง่ายลงนี่ค่ะ ต้มไว้ประมาณเกือบ 30 นาทีค่ะ ให้น้ำเขางวดลงเหลือเนี่ยน้ำเศษหนึ่ง ให้เหลือเศษ 1 ส่วน 2 ของน้ำนะคะ เขาบอกว่าไว้ทานตอนเช้า ก่อนอาหารเช้าทุกเช้าวันละแก้ว ถ้าเหลือเราก็กรอกทิ้งไว้ให้เย็น กรอกใส่ขวดแช่ตู้เย็น แต่เวลาเรามาทานเรามาอุ่นให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าสูตรง่ายๆ แต่ได้ผล เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองกันดูนะคะ ว่าค่าเชื้อมะเร็งของเรามันจะลงไหม อันนี้เราเริ่มกินเมื่อวันที่ 13 มีนาคมค่ะ 13 มีนาคม วันนี้วันที่ 14 นะคะ เรามาลองเริ่มต้นดื่มกันค่ะ วันนี้วันที่ 2 ค่ะ ไม่เสียหลายนะคะคุณผู้ชม เป็นพืชที่เราปลูกไว้กินอยู่แล้ว ในรั้วบ้านเรามี ต้มครั้งละสองใบพอค่ะ เป็นพืชผักสมุนไพร สมุนไพรข้างใกล้ตัว แล้วก็หาง่าย ต้นทุนไม่ได้แพงอะไร เก็บข้างบ้านข้างรั้วเราได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าน้ำเขาจะแห้งลง ก็คือเหลือเศษ 1 ส่วน 2 ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้คุณป้าขอโทษขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าหายไปนาน คลิปไม่ได้ลงคลิป มัวแต่ไปนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล เอ้ย มัวแต่ไปนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลประมาณ 2 เดือนได้ค่ะ คุณผู้ชมจ๊ะ วันนี้พอมีแรงออกจากโรงพยาบาลมาก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดู คิดถึง FC ทุกคนนะคะ คุณป้าลืมบอกไปว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันค่ะ ไม่ใช่ชนิดเรื้อรังนะคะ